สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่งอีซูซุนวนครค่ะ วันนี้นะคะ กิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็น สี่ ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ ราคาเริ่มต้นของเกรด Z เนาะจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คันนี้จะเป็น สี่ ประตูยกสูง สองจุดสอง เกรด Z นะคะ ที่กำลังจะส่งมอบลูกค้านั่นเอง ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างหน้า หกสิบ ข้างหลัง แปดสิบ รอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ กุญแจเขาจะให้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ เป็นกุญแจปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้มีสัญญาณการขโมยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟ daylight อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วค่ะ กระจังหน้าสวยมากเขี้ยวขุดแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นสีเงินตัดด้วยสีเทาเข้มนะคะ ช่องระบายอากาศแบบนี้เลย ล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะเป็นลวดลายนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ขอบ สิบแปด นั่นเอง มีโลโก้ Highlander นะคะ อยู่ตรงข้างแก้มตรงนี้เลยค่ะ โลโก้พรีเมียม ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย เบ้ามือจับนะคะ จะเป็นโครเมียม สี่ประตูยกสูงทุกรุ่นมีบันไดมาให้แล้วทุกรุ่นนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนถามว่าบันไดแถมไหม เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไฟหลังนะคะก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ นี่จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ ที่อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลย ให้ความสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเกรด Z ของเขาเครื่อง สองจุดสอง จะมีโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้เกรด Z เพิ่มเข้ามาค่ะ อ่ะ กล้องมองหลังจะ built-in มากับเบ้ามือจับนะคะ นี่ กระบะ liner เราแถมให้นะคะ ส่วนกันชนมากับตัวรถนั่นเองค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในรถกันบ้างค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ การปรับแอร์เราก็สามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับพัดลมแอร์น้ำยาแอร์นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ อุณหภูมิเนาะ เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเอง เวลาเกียร์ถอยนะคะ ให้เรายกวงแหวนขึ้น แล้วก็ดันไปที่เกียร์ R นะคะ แล้วก็ยกขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ว่าง เบรกมือ อ่า พวงมาลัยมีการหุ้มหนังทั้งหมดเลย ถึงจะบอกว่าในเกรด Z ของเขาอะค่ะ จะให้เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ คูแม็กแบบนี้เลยค่ะ นี่ลวดลายเบาะหนัง นี่ระบายความร้อนได้ดี เก็บความเย็นระบายความร้อน มีการหุ้มหนังมาทั้งหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ แล้วก็มีตัวควบคุมความเร็วนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมกิมมิคเล็กๆเนี่ยเขาให้มานะ มีความรู้สึกว่าสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังตัดด้วยเดินด้ายสีขาวแบบนี้ให้ความเรียบหรูมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กิมมิคเล็กๆเนี่ยค่ะเขาให้ความเรียบหรูมามากเลยนะคะ นี่ ในเกรด Z ของเขา ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับพับกระจกได้นะคะ และที่สำคัญในเกรด Z ของเขามีแอร์หลังมาให้แล้วค่ะ ปุ่มชาร์จแบต ไทสีนะคะนี่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย เบาะข้างหลังเหมือนกันค่ะ เบาะข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนัง ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะ อยากดูรุ่นไหนหรืออยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ หก นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย